อ่าก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย เอ่อวันนี้นะครับผมมีปัญหานะ ก็เรียกว่ามีปัญหาจริงๆนะครับ ในเรื่องของการใช้ Facebook เนี่ยนะครับอ่า ทุกท่านนะฮะเคยเคยเคยไหมนะครับที่ Facebook ของตัวเองเนี่ยนะครับ
รักเกิดจากใจแต่ปากไม่กล้าบอกไม่อยากแห้งตายขาโปร
มันไปกดไลค์ให้ใครไม่รู้นะครับ กดไลค์ให้ใครไม่รู้ นะครับ ซึ่งผมเนี่ย
ยอมเป็นไม้ยอมใจ
เจอกับตัวเองนะเจอกับตัวเองก็ต้องบอกไว้เลย แล้วก็ มันเป็นยังไงอะ
รักมันจุกอก
มันเดือดร้อนอะนะครับ
เก็บไส้พก
ผมก็จึง
มานาน
ตามหาวิธีแก้กันนะครับ
หากบอกไปเธอรำคาญแล้วใจ
ก็สืบเนื่องมาจากนะครับ
เราน้อยใจ
หลายๆเว็บเนี่ย ทั้งหลายๆกระทู้ว่าด้วยอ่า ทำไมนะเราเล่น Facebook อยู่ดีๆเนี่ยนะครับ
ยากเพราะใจ มันยาก
Facebook ของตัวเองเนี่ยไลค์ให้ใครไม่รู้ โดยที่เราไม่เคยเจอนะครับคนนี้เลย
ยากแต่ทำไมช้าเกินไป
ไม่เคยเป็นไลค์ให้กับ
รออีกนาน
คนคนนี้เลยนะครับ
อีกนานอีกนานเท่าไร
แล้วมันไลค์ได้อย่างไร นะครับ
รอ
วันนี้เรา
รอต่อไป
เราได้รู้กันแน่นะครับ
ต่อไป
ซึ่งผมทำวิดีโอตัวนี้มานะฮะ
ต่อไปก็แล้วกัน
ก็จะมา เผยแผ่นะครับ ให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับ
รักแปลกประหลาดรักแม็กช้างหากสวยรัก
เอาละ นะ ผมจะบอกกันนะครับ
เหมือนพี่เฝ้ากลวยรัก
ว่า ที่มาที่ไป
ด้วยใจเลวไหล
ถ้าเฟซตัวเองเนี่ยนะครับ กดไลค์ นะกดไลค์นะครับ ให้คนอื่นโดยที่เราอ่าไม่ได้
รักแดงรักแฝงรักเหมือนหมดแดงเฝ้าม่วงรักด้วยใจ
ไม่ได้ไปกดไลค์อ่ะนะ เอาง่ายๆเลยนะครับ ให้เราเข้าใจนะครับให้เราเข้าใจได้เลยได้คำเดียวเลยนะครับว่า
ลวงรัก ไม่ลวงรักจริง
เราเนี่ย โดนขโมยโทเค็น หนึ่งนะ เราโดนเราโดนขโมยโทเค็นของ Facebook ไปนั่นเอง แล้วก็ข้อสอง มีใครรู้รหัส Facebook ของเราหรือเปล่า อ่า นะครับ เราเราสันนิษฐานไว้สองข้อนะครับ
ยากเพราะใจมันยาก
ซึ่งวิธีตรวจสอบนะครับ ว่าเราโดนขโมยโทเค็น
ยากแต่ทำไมช้าเกินไป
ไปหรือไม่นะครับ ไปหรือไม่
รออีกนาน
ก็มันมีวิธีตรวจสอบดังนี้นะ
อีกนาน อีกนานเท่าไร
แล้วก็มามาเรียนรู้กันเลยนะครับ
รอ
เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของของหน้าของเราเนี่ยนะฮะ
รอ ต่อไป ต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน
ครับแล้วก็ ให้เรา เข้าไปที่นะครับ ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ
รักแปลกประหลาดรัก
แล้วเข้ามาดูตรงนี้นะครับบันทึกกิจกรรม
แม็กช้างหักสวยรักเหมือนพี่เฝ้ากรวยรัก
นะครับเราก็จะเห็น
ด้วยใจ เลวไหล
ต่างๆนะครับ ที่ที่เรากดไลค์นะครับ กดไลค์ให้ทั้งหมดเลย นะเราก็จะเจอเมนูนะบันทึกกิจกรรมแล้วก็มันอะไรจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
รักแอบรักแฝงรักเหมือนหมดแดงเฝ้าม่วงรัก
วันนี้เราไลค์ให้ใครนะครับเมื่อวานเราไลค์ให้ใครนะครับมันมันจะมีบอกไว้นะฮะ
ด้วยใจ ลวงรัก ไม่ลวงรักจริง
ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะบอกนะสิ่งต่างๆมากมายนะครับที่เรากดไลค์ให้ใครนะครับ หรือทั้งที่มีใครไม่รู้นะครับแท็กภาพข้อความเข้ามาในเฟซของเรานะครับ คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าเรานะครับ เรากดไลค์ให้คนพวกนี้หรือไม่ ถ้าไม่เคยนะครับ ก็ให้คิดไว้เลยว่าอาจจะมีบุคคลนะฮะ ใช้งาน เฟซของเรา หรือไม่ก็ให้มั่นใจเลยว่าเฟซของเราเนี่ยนะครับ ถูกขโมยโทเค็นแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้นะฮะ สันนิษฐานไว้เลย สองอย่างนะครับสองอย่าง เอาละนะครับ ผมจะบอกว่าคุณโดนขโมยโทเค็นไปอย่างไร คุณอาจเข้าเว็บไซต์จำพวกปั๊มไลค์ นะครับ ปั๊มไลค์นะ ปั๊มไลค์ status ปั๊มไลค์ฟรี ปั๊มไลค์คอมเมนต์ ปั๊มไลค์รูปภาพต่างๆนะครับ เป็นต้น หรือเว็บไซต์ที่ดักโทเค็นของเรานะครับ ผมยอมรับนะ ผมเคยใช้อ่าพวกประเภทปั๊มไลค์นะครับ ผมใช้ยังไงอ่ะ ผมใช้เพื่อเพื่ออะไรครับ ธุรกิจของผมนะครับ ผมใช้ แต่ วันนี้ผมคงจะเลิกใช้แล้วล่ะ <laughs> เพราะมัน มันมีปัญหานะครับ ผมใช้เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เพื่อเป็นตัวกระจายหรือว่าเป็นตัว แนะนำนะครับ แนะนำที่ผมที่ผมโพสต์ไปเมื่อกี้นะครับ อือฮึ นะ เนี่ยอย่างผมโพสต์ถามนะครับ เพื่อนๆใน Facebook นะครับ นี่ ขอถามหน่อยนะครับว่าเคย เห็นกดไลค์ตรงพวกประเภทสื่อลามกไหมนะครับ ก็ขอโทษนะที่ถามกันตรงๆนะครับ เขาก็ตอบมาเห็นนะ ประมาณนั้นนะครับ ปวดหัวเลย <laughs> โอเค ซึ่งนะครับถ้าเรานะผมบอกว่าถ้าเรากดตกลง ไปเว็บที่ เราได้รับโทเค็นจากปั๊มไลค์ต่างๆนะครับ ก็จะสามารถนำข้อมูลใน Facebook ของเราเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลยที่ที่นั่ง นั่งเล่นเฟซของเรานะครับ ไปด้วยเปรียบเสมือน รหัสผ่านของเราเนี่ยนะครับ มีที่เขาอยู่แล้ว ทั้งที่เรา ไม่ได้เปิดคอมนะเราไม่ได้ใช้มือถือ เรานั่งนอนหลับอยู่ แล้วเราไปไลฟ์ในเวลานั้นได้อย่างไร นี่คือสาเหตุนะครับ ข้อเสียของโทเค็นนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดกับตัวตัวเราเนี่ยนะครับ หรือทุกๆคนนะครับที่เคยเจอปัญหา เมื่อมีคนล่วงรู้โทเค็นของเรานะครับ ถ้าเจอเว็บไซต์ที่ดักโทเค็นอาจจะถูกนำไปใช้ในทางโจรกรรมข้อมูล อย่างเช่นนำโทเค็นของของคุณเนี่ยนะฮะไปไลค์ให้ใคร ไปไลค์ให้ใครก็ได้นะครับ โดยที่คุณไม่รู้ ไปบอกรักใคร ไปทำอะไรที่มันไม่ดีไปทักแชทไปไลค์คอมเมนต์นะคอมเมนต์ให้ผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้นะครับ ซึ่ง ผลที่กระทบ คือตัวเรานะครับ คือตัวเราเพราะมันเป็น โทเค็นของเรารหัสของเรานะครับ ผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยว่าโทเค็นที่ถูกล่วงรู้อาจนำไป ไปกลั่นแกล้งนะครับ ซึ่งมีหลายวิธีมาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูวิดีโอที่ผม ที่ผมทำขึ้นมานี่แหละ มันเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ มันมีวิธีของมันอยู่นะครับ ถ้าเราถ้าเราเจอนะครับ ถ้าเราเจอหรือทุกคนเจอ ในสิ่งที่ผมกล่าวไว้ในข้างต้นนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะ คุณคิดได้เลยว่าคุณถูกขโมยโทเค็นไปแน่นอน แล้ววิธีแก้นะครับ อืม มันก็ไม่ยากนะ เอาง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คุณเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนข้อมูล ของคุณนะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น การเปลี่ยนชื่อใน Facebook หรือเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณนะบน Facebook นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านไปเลยนะครับ ปลอดภัยนะ แค่นี้เนี่ยนะครับ โทเค็นที่ผู้อื่นได้ไปก็จะเสียหายนะครับ ก็จะเสียหาย ไม่สามารถนำข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ประโยชน์ นะ ไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไป มันเป็นประโยชน์ของเขาไงครับ มันเป็นประโยชน์ของเขา แต่เราสินะ เดือดร้อน ลูกเมีย ญาติพี่น้อง นะ คนรอบข้าง จะมองเราเป็นยังไงนะครับ จะมองเราเป็นยังไง เพราะสิ่งที่ผมโดนมาคือ ส่วนมาก จะเป็นประเภท อ่า เขาเรียกว่าสื่อลามกนะครับ สื่อลามกในเว็บไซต์ต่างๆ ในอะไรต่างๆนะฮะ ผมโดนมาแล้วนะครับ
เรือรักกระดาษ
นะบทความนะบทความนี้นะครับ
ศาสตร์ในฐานมายา
ผม ไม่ได้มีเหตุ จูงใจแล้วครับ
โลกีบังตา
สำหรับวิดีโอหรือบทความที่ผมพูดออกมาเนี่ยผมไม่ได้มีเหตุ
บังใจอ่อนไหวไว้
จูงใจนะครับทำให้เว็บไซต์ใดๆเสียหายนะ
นาว่าสุขสม
และ ไม่ได้ยกตัวอย่างเว็บไซต์
นานก็ล่มสลาย
ของใครนะครับ ให้เกิดการเสียหาย
อยากถูกรูกา
เพียงแต่บอกนะฮะถึงเจตนาและความรู้ของโทเค็น
ไขว่คว้าได้เพียงรูป
ให้ผู้อื่นได้รับรู้นะ และเป็นบทเรียน
ห่างกัน
บทความนี้นะครับ
แปรพันบอกรักคนอื่น
ผม ผมเสี่ยงมากเลยนะครับ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาแต่ก็
ยืนความสาวให้ชม
อาจจะ เป็นประโยชน์นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับ
ดอกไม้กลิ่นแร
ผมหยิบยกตัวอย่างนะครับ
ง ล่อแมงตัวผู้มา
ให้มี ผลเสียแต่อย่างใดเนี่ยไม่มีเลยนะครับ
แลกร่างเสพสม
เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
ยอมตรมเพื่อหารัก
หลายคนผมคิดว่า คงเจอปัญหาเดียวกับผม
ยามรักนี้จา
นะ ถ้าบทความนี้เนี่ยนะครับเป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ ก็รบกวนนะครับ รบกวน แชร์นะครับ รบกวนแชร์กันด้วยนะ เพราะว่ามัน มันเป็นประโยชน์จริง ๆ นะครับ คนที่เดือดร้อนก็เดือดร้อนจริง ๆ นะครับ ไม่รู้จะหาวิธีแก้ยังไงนะครับ เอาละสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แชร์กันด้วยนะครับ แชร์กันด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ